ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอ่างร่างสอดแจงหมอลำเสียงวิหกเมี่ยงวนานกพงศกรค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งท่านอภิมหากำนันนะคะเออซ่อมแซมห้องน้ำให้นะคะห้องน้ำมันตันค่ะพี่น้องมันตันแล้วบัดนี้มันสกปรกมันบ่ไหลมันระบายบ่ได้ก็เลยสิไปเบิ่งท่านอภิมหานะคะคุ้มให้ท่านอภิมหาอันทุบทุบท่อให้ค่ะไปเบิ่งกันค่ะ ใส่ไหลไป
เนี่ย
ไหลแห้งหรือไหลคอย
ไหลค่อยๆ
เอา
ทุบเอา
มีเห็นแนวตันบ่
ว่าก็เห็นไหม ห้องนั่นตันไหม ห้องนั่นตันเขาได้ทุบออกแบบนี้เหรอ
ท่านอภิมหานี่เป็นหมดทุกอย่างเนาะ
เขาก็ทุบออกเพื่อน
ทุบเอางูสิว่าเข้าบ่บัดนี้
งั้นเขามารถ
เฮ็ดจังไดอาบน้ำอยู่อั่น <laughs> ก้มลงไปว่างูเจ้าของบ่ได้แท้งูจงอางโพโวอยู่
พอดีนะไม่แน่กินแล้ว
<laughs> ป้าดเนาะเก่งเนาะท่านอภิมหาแหม
เขาก็ต้องรักษาให้มันคือบ้านเจ้าของตัว
เออป้าดเบิ่งนะพุ่นมันอั้นเนาะ
อืม
มันบ่ระบาย
แล้วมันก็บ่ไหลดิ
เอาเมื่อวานมันคืออันออกอยู่ว่ะ
ไปบ้าน
มันสูงกว่านั่นหรือเปล่าหม้องหั่นน่ะ มันสูงกว่าหม้องระบายหรือเปล่า
เออมันสูงกว่าอยู่ เนาะ มันก็ค่อยมันก็ไหลอยู่ให้เขาบ่ไหล
อันนั้นบ่ผ่านเถอะว่า
เนี่ย
อิหยังก่อเขาเอิ้นว่าอิหยังอ่อนอันอันอัน ผู้ออกแบบบ่ผ่านแท้มาเฮ็ดท่อสูงกว่าอัน ก็หม้องระบาย
มัน
ทางพี่ทุบบ่
ฮะ
ทางพี่ทุบบ่
ทุบแล้ว
อันนี้ก็ทุบแล้วบ่ ทุบฝั่งใดนี่ โอ้ยพุ่นน่ะดำปื้อๆอยู่สิได้มาขัด
มันก็ไหลไปแห้งเลย ไหลอยู่แล้วมันก็ไหลไปแห้ง
มันสูงกว่าตัวนั้น
เออมันสูง
ทุบออกอีกได้บ่ นั่นมองอันปากมันตัน
ทุบออกอีก
เอา ทีมงานทำไล่พี่น้อง เอาซิวซิวกับบ่มีบ่เดี๋ยวนี้
บ่
โอ้ โอ้โอ้ เอานี่ทุบรถบ่ได้บ่เอาค้อนทุบรถบ่ได้บ่
ฮะ
นี่แหมค้อนนี่แหม
ก็ถือ มันมันสูง
เออ แม่นเอียงเข้าไปตันมัน
ไหลวะ
ไหลแล้วบาดนี้ไหลแล้วล่วงล่วงแล้วบาดนี้เบิ่งสิเทน้ำลองเบิ่ง นั่นไหลแล้ว บ่มีตันครับบ่ไปตันทางนอกพุ่น ป๊าดหินปูนน้ำบาดาลแหมมาอันนั้นแท้
เป็นไง
นี่ ขาวโอกโลกอยู่นี่
นี่บ่
อืม มันบ่ออกเลย
อืม
มันเป็นน้ำบาดาลนั่น ของน้ำพันปีเนาะ
น้ำพันปี บ่ล้างแค่เทีย ที่ละกันของน้ำส่วนรวมจังที่ละ คันที่ คันผู้นึงที่รักษากับย่านผู้นึงได้เปรียบ มันก็เลยบ่
บ่
เป็นยังไงบุ
มันบ่ออกมันเป็นอันมันเป็นหินปูน มันเป็นน้ำบาดาลเนาะ เบิ่งแต่ถังแหน่ ขัดก็บ่ได้
ปิดเลยกัน
เออไหลแล้วละบาดนี้ บ่อั้นดอก ต่อตรงเลยแม่นบ่บาดนี้
ตรงนะ แต่ดินทราย
ก็มันอันมาจากนั่นน่ะมันมาจากในน้ำเนาะขี้ดินทรายแหม
แม่นบ่
เอ้า มื้อใดฝนตกมันสิอาบได้นี่
เจ้
เฮาอั่นเฮาเทลงไปสิลูบไปนำหลังสิหยากากซากขี้ดินทราย
อันนี้มันเป็นเอาอันนี้มันเป็นน้ำประปาเด้
บาดาล
บ่แม่นเฮ็ดอันนี้เป็นน้ำประปาคุณทักคุณต้องเป็นบาดาล เฮ็ดอันนี้เป็นน้ำประปาจ้ะ
น้ำประปาไสนั่นแหมต่อมาจากหั่นแหม
บ่แม่น
เอ้าต่อมาจากหั่นแหม
ตอนมาแต่หน้าบ้าน
เอ้าบัดห้องนั้นคือจั่งต่อมาจากหั่นอยู่ซั่น
นี่ตอนมาแต่หน้าบ้านเด้นี่
ห้องนั้นเด้บัดนี้
คือกัน เจ้าฉัน
เอ้าจักแล้วคันน้ำหม้องพู้นหมดแหมได้ไปเปิดแหมน้ำหม้องครัวน่ะแหมหม้องถังครัวนั่นแหม
นั่นล่ะ
ถังครัวน่ะมันน้ำหยัง
เพิ่นเอาน้ำ เพิ่นเอาน้ำประปาขึ้นใส่แท่งนี่ไหม
แท่งครัวน่ะ
เออแล้วก็แท่งกับมันนี่ไหม
จักแล้วเหลืองเอ้อเฮ้ออยู่
เอาก้อนมา
มันตันมันบ่ไหล มันอั่นเป็นท่อเชื่อมกันแหม ก็เลยทุบ ท่านอภิมหาทุบแล้วค่ะ รับจ้างเด้อพี่น้องคะรับจ้างทุบศาล ทุบธาตุทุบศาล
จ้าง รับจ้างทุบส้วม
ทุบตึกทุบส้วม <laughs> ทุบแล้วดูดพร้อมเด้ <laughs> ทั้งทุบทั้งดูด สายสายยางม่วงๆนี่เออสายยางฟ้าๆนี่แล้วเอามาดูดเด้นี่ ทั้งทุบทั้งดูดงั้นผู้ใดท่อตันส้วมตันระบายน้ำห้องน้ำเนี่ยท่านอภิมหารับทุบรับดูด
ได้หมดสิ
ได้เมิด
ล้างตัวไม่พร้อม
ล้างส้วมให้พร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้เนาะเป็นตาหาเมียให้อีกจักห้าคนอยู่คันว่าซั่น
ล้างตัวไม่พร้อมเลย
พี่น้องเอ้ย หาให้ท่านอภิมหาอีกจักห้าคนแหน่เด้อ นี่แหละเขาเอิ้นว่าพ่อของลูก พ่อของลูกที่ถูกต้อง
สกปรกเขาก็บ่อยากกล้าเข้าตัว
มันเป็นหินปูนก็ยังว่ามันบ่ออก
เอาซ้ำมันออกกันละ
หินปูนจากน้ำแหม เบิ่งถังหยากักซากอยู่
เขาก็เฮ็ดซ้ำมันออก
ไหลแล้วบัดนี้ไหลแล้ว เว้นแต่กะเทยสิเอาผ้าอนามัยไปยัด
สำคัญเลยเนาะ
บ่สำคัญจั่งใดมีแต่
เบิ่งดิล่ะ สกปรกโอ้ยสกปรก
<laughs>
เดี๋ยวล้างถังไหมกัน เบิ่งสิเทให้เบิ่ง
มีอันนั้นบ่ มีแปรงบ่ ออกบ่หั้น เออนั่นเด้ไหลแล้ว พู้นน่ะเบิ่งแหน่ ก็ส่ำน้ำขี้ตมแหล้วเนาะ ดูดขี้ตมขึ้นมาใช้คักคักเนาะ อันนี้ก็หลุดเดะ กลอนก็หลุดเดะ เอาไม้มาใส่บ่ฮึ
ก่อนก็บ่มี
เอาไม้มาใส่บ่ เฮ็ด เฮ็ดกลอนคือจั่งอั่น นำบ้านเรานั่นแหม
บ่โอ้ คือว่ากินบ่
ป๊าด พู้น ขี้ดิน ขี้ตมเนาะ มันเป็นขี้ตมเนาะ
เดี๋ยวทั้งนี้ลงไปก่อน
ขอจักแก้วหน่อยค่ะ
เนี่ย
โอวัลตินไหมค่ะ ท่านอภิมหาขอจักแก้วหน่อยค่ะ
แบบมัน
อิหยังหั่น
อะไรไป
ได้แล้วอิหยังหั่นทางหยังน่ะ
น้ำแอร์ เอาสายไฟนะ
เห็นบ่พี่น้องเพิ่นทำงานเป็นครอบครัวเดะ สายโจอันนี้เป็นอันส่วนเกินเล็กๆ เขาเอิ้นอิหยังเกาะเศษหนึ่งส่วนเกินบ่เออเศษหนึ่งส่วนเกิน อือ